เวลาเห็นหน้าสาวบางคนนี้ไอ้นั่นมันตั้งปกติไหมครับ
แล้วถ้าเห็นบางคนทำไมต้องบางคนไม่ใช่ทุกคนล่ะ
ไม่ทุกคนครับ
ไอ้คนไหนที่เห็นแล้วมันขึ้น
ขาวๆครับ
โอเคหมายความว่าถ้าเราเห็นคนไหนที่รักรูปลักษณะแบบที่เราชอบมีเซ็กแอปพีนแบบที่เราชอบเนี่ยมันก็จะสู้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเจอแบบตัวเป็นรูปร่างยักษ์ปุ้มปึกงี้ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับ
เหรอโอเคเพราะฉะนั้นโอเคที่เขาตอบเนี่ยนะครับผู้ชายจะมีปฏิกิริยาอวัยวะเพศแข็งตัวได้ยังไงเริ่มแรกต้องมีตัวที่เรียกว่าการกระตุ้นทางเพศ เรียกว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใช่ไหมครับที่เมื่อกี้ลูกบอกถูกต้องไหมมากระทบกับเราอายตนะทั้ง5ตาหูจมูกลิ้นผิวหนังส่งสัญญาณเข้าไปสมองปุ๊บ สมองก็ตอบรับว่าเอาท่าไหนดีวะถูกต้องไหมมันบอกว่าแหมหน้ามากเลยส่งสัญญาณฟึบลงไปกลางตัวส่งสัญญาณไปที่น้องน้องก็ฟาบขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับสัญญาณนี้ว่าดีไหมเนาะโอเคนะเพราะฉะนั้นสร้างสัญญาณดีตอนเป็นหนุ่มๆนะฮอร์โมนเพศชายมันดีมันก็ตอบสนองดีตอบสนองดีก็ส่งสัญญาณไปฝ่ายปฏิบัติการว่าอ้าวลุยเลยมันก็พร้อมจะปฏิบัติการโอเคนะ
รักคืออะไร